สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น โอเคฮะ หลังจากนี้ผมเลเวล 80 แล้ว เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Yulgang อีกแล้วนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราเล่นตั้งแต่เลเวล35 มาถึงเท่าไหร่นะ 35 มาถึง60 คราวนี้เราจะไป 60 ไป 80 ครับผม 60 ไป 80 เนี่ยก็จะมีรายละเอียดเยอะกว่าตอนที่ 35 ไป 60 นะ เพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนที่เก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการย้ายที่เวล ไม่ใช่เวลแค่จุดๆเดียวเหมือนตอน 35 มา 60 เดี๋ยวผมขอลองให้นินจาผมเนี่ยมาลองหาที่เวลก่อน ที่เวลอันดับแรกที่คิดว่าน่าจะเวลได้ก็คงจะเป็นแถวนี้แหละ แต่ว่ามันเต็มมาเดที่มันเต็มครับผมเราต้องหาที่ที่ไม่มีคน โอ้ที่เต็มเลย ผมเจอแล้วตรงนี้ว่ะ มี monster อยู่2ตัว โอเคไหม มีมอนอยู่2ตัวแล้วก็มันก็ตีเราไม่ค่อยแรงมากพอได้อยู่ได้ตัวละ 13,000 เองเหรออุ้ยแต่ได้น้อยว่ะ ถ้าเราตีอยู่ชินมูเนี่ย เราตีเสือเราได้ตัวละ10,000 กว่าได้เยอะกว่านี้นะแต่ทำไมไอ้พวกนี้ได้น้อยว่ะเอ้ย28,000แล้วได้28,000แล้วเดี๋ยวนะทำไมตอนแรกมันได้แค่10,000 กว่าโอเคเดี๋ยวผมลองเอาตีทิ้งไว้ก่อน คงจะให้มันเวลไปถึงสัก60 กว่าๆนั่นแหละ65อะไรอย่างนี้แหละหรือว่าเราจะหาที่อื่นวะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็แค่70 78ว่ะ เอ้ยถ้า78เงี้ยผมว่าให้มันเวลถึงสัก70ได้ ถ้ามันแค่78ผมว่าปล่อยยาวๆให้มันเวลถึงสัก70ได้เราก็โดนตีไม่หนักด้วยดิ โดนตีแค่นี้แบบสบายๆเลยมี monster เกิดเรื่อยๆหมอไม่ต้อง heal นะ หมอไม่ต้อง heal ผมว่าได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่หมอไม่ต้อง heal ให้หมอยิงด้วยผมว่าโอเคแหละได้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้ามีที่ไหนที่จะย้ายไปนะ โอเคฮะเอาเวลตรงนี้ยาวๆไปก่อนโอ้ได้ตัวละ 20,000 30,000 ก็โอเคอยู่นะเนี่ยตัวละ 20,000 กว่า 30,000 กว่าโอเคอยู่โอเคอยู่พอได้พอได้ไป อ่ะตอนนี้80ทั้ง3ตัวแล้วนะก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการอัพคลาสอีกแล้วครับผม <laughs> คือจาก60มา80เนี่ยก็ปล่อยยาวๆเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้เราทำแล้วแต่หลังจาก80ไป100เนี่ยก็น่าจะย้ายที่อยู่ประมาณ 2-3 ที่แหละเดี๋ยวผมคิดไว้แล้วว่าจะเอามันไปตีตรงไหนบ้างแต่ว่าขออัพคลาส4ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองได้ชุดของคลาส4มาใส่ก่อนแล้วดูว่ามันจะ ไหวแค่ไหน มันจะไหวกับ monster อะไรบ้างนะก็คือไหวตัวไหนเราก็ไปตีตัวนั้นแค่นั้นแหละครับเพราะช่วงนี้มันคูณ3อยู่ไงกิจกรรมคูณ3แล้วมีคูณปาร์ตี้มีอะไรด้วยแบบคูณเยอะแยะไปหมดทำให้เราเนี่ยปล่อยยาวๆได้เลยอ่ะ โอเครับ quest อัพ class quest อัพคลาสก็ไม่ยากครับผม เขาก็จะบอกให้เราไปคุยกับคนนู้นคนนี้เราก็แค่เดิน quest ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมขอเดิน quest ไปเรื่อยๆแล้วกันมันจะได้ไม่ยาวคลิปจะได้ไม่ยาวนะฮะอ่ะตอนนี้เหมือนผมทำขั้นตอนที่ 1/5 เสร็จแล้วเหมือนมันจะมี5ขั้นตอนเลยนะ ผมมี5ขั้นตอนเลยเหรอ โอ้อัพคลาส4นี่นานมาก5ขั้นตอนเลยอ่ะเดี๋ยวต้องลองอัพกันดู ว่าจะนานแค่ไหน เหมือนขั้นตอนนี้ยังจะมีแค่แบบแค่คุยอย่างเดียวอยู่อ่ะไม่มีแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องไปรับกับใคร 2/5 นี่ไง 2/5 ไปรับกับใคร รับกับคนนี้เหรอ นี่เหรอ อ๋อนี่ไง 2/5 โอเค ปึ๊บ ฟังเรื่องราว ถ้ำปัตตภี อ๋อโอเคครับ อ่ะก็เดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อยๆอีกทีนึงนะเดี๋ยวมาเจอกัน อ่ะโอเคตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วส่งแค่ขั้นตอนสุดท้ายก็น่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูชุดของแต่ละตัวนะตอนนี้ที่ มันเป็นคลาส3อยู่ตอนนี้จะอัพคลาส4เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดของแต่ละตัวเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงนะฮะ นี่ หมอ ปึ๊บนี่ครับชุด3ตัวตอนนี้เป็นประมาณนี้แล้วทำไมปีกมันไม่หาย ทำไมปีกมันไม่หายวะมันบั๊กเหรอ หายปะเออปีกหายแล้ว เดี๋ยวนะแก้ปีกก่อนเออ ไอ้ไม่หายวะ ทำไมปีกไม่หาย โอเคประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูนินจาก่อนเลย ดูนินจาก่อนเลยอัพคาร์ดปึ๊บ ฟึบเรียบร้อยเป็นคลาส4แล้วฮะนี่ ทรงผมปัดเป๋ อ่ะคราวนี้ธนูนะ ฟึบ โอ้โหดูธนูนี่ดูแบบว่าเหมือนลิเกมากขึ้นอ่ะเนาะ เอ้ยไม่ใช่เหมือนงิ้วอ่ะเหมือนงิ้วอ่ะเคยดูป่ะงิ้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูหมอกันครับผม หมอตอนนี้ก็ใส่หมวกอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูอัพคลาสเสร็จ เรียบร้อยนี่ฮะก็เป็นหมวกเหมือนเดิมแต่เป็นหมวกที่เท่ขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปหาของ80ใส่กัน ของผู้เล่นใหม่น่าจะเอ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันมีตั๋วอันนี้นี่ตั๋วไร้สภาพเราเอาไปส่งแล้วเราจะได้ของ80เอ้ยกับตุ้มหู3วันเหรอ เราใช้เลยแล้วกัน3วัน ผมคิดว่า3วันเนี่ย น่าจะทำให้เราเนี่ย100ได้ผมคิดว่า3วันน่าจะ100ได้นะถ้ามันยังคูณ3อยู่แบบนี้ แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมกดยาบัฟอะไรไปหมดแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเอานี้ไปแลกอาวุธก่อนว่าจะได้อาวุธอะไรมาเหมือนจะเอาไปแลกที่วังเย็นนะเดี๋ยวผมไปวังเย็นก่อน มาถึงวังเย็นแล้วตัวที่เอาไปแลกน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า NPC ที่ขายยา ใช่ไหม ยืนยันภารกิจ ป้าย อันนี้ ฮึบ โอเค เรียบร้อยโอ้โห นี่ฮะนี่ฮะ นี่เฮ้ย ไม่ได้ปลอกแขนเหรอ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ได้ผมมองไม่เห็น นึกว่าไม่ได้ปลอกแขนโอ้โหเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นชุดมารนี่ ใช่ไหม มันเป็นชุด80ของมารนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาธนูไปแลกมาให้ดู ธนูก็เป็นของมารว่ะ เฮ้ยมันเป็นชุด80ของมารน่ะ ชุดที่แจกอ่ะมันแจกเป็นของมารว่ะ แต่ว่าไม่ใช่ คือรูปร่างอ่ะมันเป็นรูปร่างของฝั่งฝ่ายมารนะฮะแต่ว่า มันก็เป็น เราธรรมะเราก็ใส่ได้แหละ ช่างมันไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีชุดใส่เล่นก็ชุดฟรีนะของฟรีใส่เวลไปยาวๆเดี๋ยวมาดูหมอ นี่ฮะหมอก็ประมาณนี้ก็เป็นของมารหมดเลยนะที่จริงเนี่ยของฝั่งธรรมะมันจะออกสีฟ้าๆของหมอน่าจะสี ขาวๆมั้งของธนูก็จะสีฟ้าๆเหมือนกัน นินจาออกสีน้ำเงินมันไม่ใช่ชุดแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเราก็เล่นได้แหละนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ก็ จากคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นการเก็บเลเวลอะแหละ 80 ถึง 100 ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ตอนที่เราอัพคลาส5เลยแล้วกันนะฮะ ผมกะว่าผมอยากเล่นให้มันถึงสัก เซียน1เซียน2อะไรเงี้ยเนาะเซียน1เซียน2ก็120อะไรเงี้ยเวล120 130อะไรเงี้ยอยากลองเล่นให้มันถึงแบบเยอะๆดู เพราะว่าทุกครั้งที่ผมกลับมาเล่นเกม Yulgang เนี่ยก็ไม่เคยได้เล่นแบบถึงสูงๆสักทีนะ ก็มีแค่แบบเล่นให้มันหายคิดถึงนะคราวนี้อยากจะลองเล่นให้มันแบบว่า ไปได้ไกลๆที่สุดเท่าที่เราจะขยันเล่นนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย